สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้อยู่กันที่วังน้ำเขียวพอดีมาสัมมนากับ ที่มหาลัยนะครับผม วันนี้ เช้าวันใหม่ของที่นี่ อากาศดีมากเลยครับเพื่อนใครได้มาเที่ยววังน้ำเขียวอยากจะแนะนำมากสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ ไอ้ วิวของที่นี่นะครับ สวยมาก สวยมากเลย ถามที่พักจำชื่อไม่ได้ เมื่อคืนก็เมา <laughs> ก็ อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ อาหารบ้านเราแบบค่อนข้างที่จะมีพิษมีภัยกับต่อสุขภาพเยอะแล้วก็อากาศอีก แต่เนี่ยถ้าเรามีเวลาเราก็มา หาเวลามาเที่ยวต่างจังหวัดนี้บ้างก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้รับโอโซนที่สดชื่นมาก อย่างวันนี้อากาศเย็นสบายที่โคราชนะครับวังน้ำเขียว โอเคครับผมแวะมาทักมาสวัสดีเพื่อนๆนะครับยามเช้าแล้วก็ พามาดูบรรยากาศ ดีๆที่วังน้ำเขียวกัน นะครับผม โชคดีครับ เช้าวันใหม่ที่สดใส บ๊ายบาย